ขีดเส้นใต้ตรงนี้เลยนะ ผลการแข่งขันตัดสินทุกอย่างสำหรับฟุตบอล ต่อให้คุณมีหลังบ้านที่ดีที่สุด โอ้โห แม่งยอดคนเลย CEO ไล่ลงมาจนถึงแบบโค้ชเก่งทุกคนเก่งเป็นเต้ยในตำแหน่งในงานของตัวเอง แต่ผลการแข่งขันไม่ได้ คุณก็เจอแบบเนี้ย กลับกันทีมเล็กๆ อย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์มีเจ้าของเดียว ไอคนกรีซคนนั้นเอเวนเจลอสมารินาคิสอะไรน่ะ แล้วก็มีนูโน่แล้วก็ทีมงานของนูโน่แล้วก็ผู้เล่นสนามก็เล็กๆ เจ้าของเดียวตัดสินใจเองซื้อตัวเคยซื้อตลาดหนึ่ง30 คนมาแล้ว แต่ตอนนี้บินสูงได้เพราะอะไร ผลการแข่งขันในสนามมันเป็นใจ มีใครพูดถึงไหมว่าฟอเรสต์แม่งโครงสร้างไม่ดี ไม่มี นี่แหละ นี่คือสิ่งที่เราจะสื่อว่าโครงสร้างจำเป็นไหมจำเป็น แต่สิ่งที่จำเป็นกว่าในฟุตบอลคือผลการแข่งขัน ตอนนี้เรากำลังหาแบบเราจะโทษไง หาเซอร์จิมแม่งห่วยไอโอมาบาลาด้าบริหารไม่ดีเอาไปปลดแดนแอชเวิร์ธเนี่ยมีปัญหาละเจสันวิลค็อกอาจจะเก่งไม่พอหรือเปล่าเอ้ารูเบน อโมริมเข้ามากลางทางมาเปลี่ยนระบบผู้เล่นทำไม แต่สุดท้ายสิ่งเหล่านี้มันจะถูกลืมไปเลยถ้าเราได้ผลการแข่งขันที่ดี วันที่เราชนะแมนซิตี้ 2-1 วันนั้นไม่มีใครพูดถึงเลยว่าเฮ้ยแดนแอชเวิร์ธออกไปแล้วเฮ้ยอโมริมเล่นหลัง3ทำไมอ่ะเฮ้ยกองหน้าฮอยลุนทำไมไม่คมเลยตรงกลางเฮ้ยไม่มีใครพูดถึงเลยเห็นไหมเพราะอะไรเพราะคุณได้ผลการแข่งขัน เรื่องนี้มันคือความอดทนล้วนๆแฟนยูไนเต็ดที่ทนไม่ได้นะ ไม่ว่ากันเจ๊ไม่ว่า ส่วนแฟนทีมอื่นที่จะล้อจะแซะจะแซวจะถากถางสัพยอกก็เต็มที่คุณมีสิทธิ์ของคุณเราก็มีสิทธิ์ของเราเพราะนั้นเจ๊ดำบอกแฟนยูไนเต็ดแบบนี้นะอดทนเท่านั้นเลย